แม่งจะไม่มีความสุขคลิปนี้สาระล้วนๆขี้เกียจเรียนไง
ประมาณ3.8
สวัสดีค่ะ tongtogether เย้คลิปนี้สาระล้วนๆคลิปก่อนจะมาเป็นเด็กมหาลัยที่มีสาระแล้วกัน
เย้ ใช่เวอร์ชันมีสาระ
โอเค เรา list คำถามแล้วเราจะไม่นอกเรื่อง
คำถามแรกก็คือเรียนมัธยมจากที่ไหน
จากปวปัญญาวรคุณ
ใช่ปัญญาวรคุณแล้วเราก็เรียนด้วยกันมา6 ปีค่ะ
ใช่เราอยู่ด้วยกันมาตลอด
อยู่ห้องเดียวกันตลอด
ตั้งแต่ม.1 ยันม.6 เลย
ใช่แต่เพิ่งมาสนิทกันช่วงม.4 เนาะเออ4
ม .4 ม .5 ใช่
5 6 ใช่ชอบเรียนวิชาอะไร
ตองชอบคณิต
ออมชอบเคมีชีวะในห้องเรียนเป็นยังไงบ้าง
ไม่รู้มันเรียกไม่ตั้งใจเรียนไหมแต่คือคุยกันตลอดเวลาเราจะไม่ใช่เด็กที่แบบ1 ชั่วโมงกูจดจ่อแบบ
ก็มีคุยบ้างกินขนมบ้างหลับบ้างอะไรปกติ
ไม่มี มันปกติป่ะ แต่ว่าเราจะไม่ค่อยเป็นแนวที่ออกจากห้องเราจะนั่งแต่อยู่ในห้องเพราะเราขี้เกียจเดินเลย
เออใช่เกรดเท่าไหร่ม.6 7ตกม.ปลายใช่ไหม
3.8 ไม่ก็ 3.7
ประมาณนั้นประมาณ 3.8เออเกรดเราก็ได้ใช้
เกรดใช้นะตอนม.ปลายอ่ะมันเกรดรวมอ่ะมันได้ใช้อยู่แล้วตั้งใจเรียนไปเหอะแต่ไม่ต้องกดดันตัวเองอ่ะ
มันเป็นพื้นฐานให้เราไปต่อยอดเฉย
ตั้งใจเรียนไปแต่อย่ากดดันตัวเองเพราะว่ากดดันตัวเองแล้วแม่งจะไม่มีความสุขเวลาสอบอะไรเงี้ยให้ตั้งใจหน่อยมีงานก็ส่ง
ๆเออ เตรียมตัวยังไงในการสอบเข้ามหาลัย
ไม่มี
ก่อนสอบแกดแพดก่อนสอบอะไร
เคยอ่านแค่แกดไทยกับแกดอิงแกดอิงคืออ่านน้อยมากส่วนแพท1ก็อ่านแต่ว่าไม่อ่านขนาดนั้น
เหมือนเราก็ไปทำข้อสอบเนาะข้อสอบเก่าอะไรเงี้ยเนาะเออไปดูไปทำข้อสอบ
แต่ตองเคยสอนรุ่นน้องสอบแกดไทยได้เต็ม150เลยนะ
แชร์กับไทย
แต่ว่าตัวเองอะไม่ได้
อ่ะ
งงเหมือนกันมันเหมือนว่าแกดไทยไม่จำเป็นต้องคิดเยอะ
แล้ว เออใช่มันเป็นความเชื่อมโยง
ใช่อะ
ส่วนใหญ่เราก็เขาเรียกว่าทำข้อสอบเก่าแล้วก็อ่านหนังสือเหมือนเราได้คอร์สออนคอร์ส
อ๋อ V B V the B V R V R V อะไรสักอย่าง
V by
นี่แหละ
V W เออ
ได้คอร์สฟรีมาตองลงชีวะ
ก็เลยเราลงเคมีไว้
ใช่กูลงไปทำไมชีวะกูงงมากแต่ตัวเอาจริงมาตองชอบชีวะเว้ย
เออ
แต่ว่าแค่ขี้เกียจจำแต่ชอบชีวะชอบประวัติศาสตร์
อ่าใช่ ไม่ชอบไม่ชอบอะไรที่จำ
ไม่ชอบแต่ว่าเฮ้ยกูไม่ชอบจำแต่กูชอบเรียนกูชอบฟังเรื่องพวกนี้เว้ยรู้สึกว่า
เออ อ๋อชอบฟังคือว่ามันมี story มันมีแบบไอ้นี่ไป
เฮ้ย ชอบอะไรที่มี story ให้เราแบบได้ติดตามไปเรื่อยๆยิ่งประวัติศาสตร์อะยิ่งชอบแต่แม่งกูขี้เกียจเรียนวิชานี้เพราะกูไม่อยากจำกูก็เลยกลายเป็นคนไม่ชอบประวัติศาสตร์กับสังคม
เออ จริงมันหลับทุกคาบเลยอะ มันหลับฉันก็หลับไม่ได้ชอบจำขนาดนั้นอะจำได้แต่ว่าก็จำไม่เก่งขนาดนั้น
กูจำเก่งมากกูจำเก่งมาก
ถ้าให้ฉันแข่งกับเธอเพื่อลืมเรื่องราวข
ปัจจุบันอยู่คณะอะไร
การจัดการบริหารมหิดล
ใช่ของออมก็จะเป็นคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลแล้วคือเป็นสาขาอะไรวะสุขศึกษาและส่งเสริมสุขภาพทำไมถึงเลือกคณะนี้
เป็นคนขี้เกียจเรียนไงขี้เกียจ เลือกที่ตัวเองรู้สึกว่าแม่งเรียนน้อยที่สุดไม่ต้องใช้ความจำที่สุด
แล้วมันเป็นอย่างที่คิด
เป็นอย่างที่คิดเลย
ก็คือแบบไม
ไม่มีวิทย์มีแค่ปีแรกแบบเหมือนปรับพื้นฐานแต่ต่อไปก็คือไม่มีจะคณิตมีคณิตแล้วก็สุดท้ายก็จำแต่เป็นจำพวกกลยุทธ์การตลาดอะไรแบบเนี้ย
่ อ่า อืม ยายา
ไม่ได้จำวิทยาศาสตร์แล้วแม่งเหมือนไม่รู้ดิรู้สึกว่าชอบอะไรที่ปฏิบัติมากกว่าความจำ
อื
เหมือนเราได้ลงมือทำ
ม ทำไมถึงเรียนคณะนี้ก็เพราะว่าอยากเรียนวิทยาศาสตร์สุขภาพคะแนนแอดถึงจากคนที่ชอบเรียนวิทย์อะแต่พอมาเรียนจริงๆแล้วอะก็ชอบบางส่วนแต่ว่าความเขาเรียกอะไรความมหาลัยอะมันจะเข้มข้นมากขึ้นการเรียนในคนเยอะๆอะคือเราก็ต้องมีสมาธิมีอะไรอะอ่านหนังสือเองด้วยเพราะว่าการเรียนมหาลัยอะมันไม่ได้ว่าเขาจะสอนทุกอย่างเราก็ต้องไปหาหนังสือเพิ่มเติมเองด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนแบบขนาดนั้นเออเราก็เหมือนมีเพื่อนช่วยอะไรเงี้ยก็คือเรียนถูๆไถๆมาปีหนึ่งปีสองอะคือรู้สึกหนัก
ใช่
แต่ว่าสนุกสนุกเพราะว่า มันมีเพื่อนมั้งเออก็คอยแบบช่วยๆกันไปก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งแล้วพอแบบปีสามปีสี่ก็เริ่มเลือกสาขาชัดขึ้นรู้สึกว่าสนุกขึ้นได้แบบได้เจอทางตัวเองมากขึ้นแหละประมาณนี้
ของต้องหนักปีหนึ่งอะเพราะว่าเพื่อนในสาขาไม่ได้เจอแม่งแยกกันเรียนไงเพราะมันมีวิชาเรียนรวม
เรียนรวม
แล้วกูไม่เจอใครเลยไอ้เหี้ยกูแบบ
ต้องวิชาอะไรมูเก้
<sighs> วิชามูเก้ที่เรียนรวมปรับทัศนคติอะไรพวกเนี้ย
สามตัวปะเออ
3 ตัว ทั้งปีเหมือนกูเรียนแต่อันนั้นอะอย่างอื่นไม่ได้ภาษาไทยอีก
อ๋อ อ๋อใช่ไทยอังกฤษไทยอังกฤษแล้วก็มูเก้สามตัว
กูเรียนมันเรียนรวมหมดเลยนะไม่ได้แยกสาขาก็คือมึงจะไปเจอเพื่อนที่ไม่ได้อยู่สาขาเดียวกัน
อืม ใช่
แล้วพอตอนขึ้นปี2ตองก็ไปอยู่การปี3อยู่การปี3เทอม2ปี4เรียนออนไลน์หนักกว่าเดิมเลยจ้าออนไลน์
จริงเรียนออนไลน์
เรียนออนไลน์มันก็ดีแหละแต่ว่า
ทำวิจัยทำวิจัยจบออนไลน์
กูไม่เข้าใจอ่ะ แต่ตอนทำวิจัยตองไปทำวิจัยที่การอาจารย์นัดไปรับปริญญามีกำหนดการออกมาแล้วเรารับกันวันที่11ตุลาคมใช่ไหม
อืม ใช่
ใช่ก็ใครอยากมาเจอก็มาเจอกันได้ที่มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา
เย่เขาจะให้ไปหรือเปล่า
สรุปจะได้รับหรือเปล่าก็ยังไม่รู้แต่ว่า
เอารอตามข่าว
แต่กำหนดการออกมาแล้วก็อย่าลืมพกของขวัญอะไรอย่างงี้มาให้ต่อ
ใช่ เอ้ ยไม่พร้อมเพย์
คน ที่เคยพูดไว้อะว่าจะให้อะอย่าลืมให้ใครอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์ได้เรื่องเรียนอะไรเงี้ยคอมเมนต์ได้หมดเลยเราก็ยังพอจำกันได้แต่ถ้าห่างหายไปนานกว่านี้น่าจำกันไม่ได้แล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีคลิปเกี่ยวกับออมที่เรียนสาธารณสุขเป็นยังไงต้องเรียนวิชาอะไรบ้างแยกสาขาตอน่ไหนมีเพื่อนอะไรแบบนี้มาให้ดูเกี่ยวกับ
ใช ใช่ ใช่มาติดตาม
มาติดตามแล้วก็ดูได้ใช่แสงดอกเพราะว่าแดดหมดแล้ว
รายละเอียดกันได้ใช่
โอเคก็สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกด
ไลค์ แชร์ Subscribe
กด ให้เชิก
tongtogether เย้
เย บ๊ายบายอย่าลืมติดตามเราด้วยนะ ไปติดตามเราใน IG ด้วยก็ได้
ใช่ เดี๋ยวขึ้น IG ไว้ข้างล่างตึ๊ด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 
เนี่ย IG ตอง
IG อ๋อไปขึ้นไปขึ้น
โอเคโอเค ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรง นี้ ตรงนี้ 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 ไม่ตัดหรอก
มา